ข้อท่องจำพระธรรมนาฮูม ผู้หวงแหนและแก้แค้นนาฮูมหนึ่ง ผู้หวงแหนและแก้แค้นนาฮูมหนึ่ง จะเผาบรรดารถรบของเจ้าให้เป็นควัน นาฮูมสอง จะเผาบรรดารถรบของเจ้าให้เป็นควัน นาฮูมสอง ข้อท่องจำพระธรรมฮาบากุก ทารุณพระเจ้าข้า ฮาบากุกหนึ่ง ทารุณพระเจ้าข้า ฮาบากุกหนึ่ง พระเนตรของพระเจ้าบริสุทธิ์เกินกว่าจะทอดพระเนตรการชั่ว ฮาบากุกหนึ่ง พระเนตรของพระองค์บริสุทธิ์เกินกว่าจะทอดพระเนตรการชั่ว ฮาบากุกหนึ่ง ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในเขาไม่ซื่อตรง ฮาบากุกสอง ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในเขาไม่ซื่อตรง ฮาบากุกสอง จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่ง ฮาบากุกสอง จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่ง ฮาบากุกสอง แม้มะเดื่อไม่มีดอกบาน ฮาบากุกสาม แม้มะเดื่อไม่มีดอกบาน ฮาบากุกสาม ข้อท่องจำพระธรรมเสฟัญญา ป้อมสูง เสฟัญญาหนึ่ง ป้อมสูง เสฟัญญาหนึ่ง จงแสวงหาพระยาเวห์ทุกคนที่ถ่อมใจบนแผ่นดิน เสฟัญญาสอง จงแสวงหาพระยาเวห์ทุกคนที่ถ่อมใจบนแผ่นดิน เสฟัญญาสอง ทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เสฟัญญาสาม ทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เสฟัญญาสาม ข้อท่องจำพระธรรมฮักไก จงขึ้นไปบนเนินเขา นำไม้มาสร้างพระนิเวศ ฮักไกหนึ่ง จงขึ้นไปบนเนินเขา นำไม้มาสร้างพระนิเวศ ฮักไกหนึ่ง เสรุบบาเบลเอ๋ยจงเข้มแข็งเถิด ฮักไกสอง เสรุบบาเบลเอ๋ยจงเข้มแข็งเถิด ฮักไกสอง ในวันนั้นเราจะรับเจ้าโอเสรุบบาเบล ฮักไกสอง ในวันนั้นเราจะรับเจ้าโอเสรุบบาเบล ฮักไกสอง ข้อท่องจำพระธรรมเสคาริยา แตะต้องแก้วพระเนตร เสคาริยาสอง แตะต้องแก้วพระเนตร เสคาริยาสอง ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณ เสคาริยาสี่ ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณ เสคาริยาสี่ หวงแหนซิโยน เสคาริยาแปด หวงแหนซิโยน เสคาริยาแปด ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ยจงร่าเริงอย่างยิ่งเถิด เสคาริยาเก้า ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ยจงร่าเริงอย่างยิ่งเถิด เสคาริยาเก้า ข้อท่องจำพระธรรมมาลาคี บุตรก็ย่อมให้เกียรติแก่บิดา มาลาคีหนึ่ง บุตรก็ย่อมให้เกียรติแก่บิดา มาลาคีหนึ่ง แต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติจะทำอย่างนั้น มาลาคีสอง แต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติจะทำอย่างนั้น มาลาคีสอง เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้างและความทารุณ มาลาคีสอง เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้างและความทารุณ มาลาคีสอง จงนำทศางค์เต็มขนาด มาลาคีสาม จงนำทศางค์เต็มขนาด มาลาคีสาม นี่แน่เราจะส่งเอลียาผู้เผยพระวจนะมายังเจ้า มาลาคีสี่ นี่แหละเราจะส่งเอลียาผู้เผยพระวจนะมายังเจ้า มาลาคีสี่